พบกับมีโฮมฟาร์มวันที่สี่เดือนสี่ สองพันยี่สิบห้าฤดูกาลนี้เนาะปฏิเสธบ่ได้เลยเนาะว่าบักมอนเป็นเป็นหลายอีหลีเนาะบ้านไผก็เป็นเนาะเป็นเต็มเลยแล้วก็แซ่บเนาะฤดูกาลนี้ถ้าว่าเฮามามันตัดแต่งกิ่งเรื่อยๆเฮาก็จะได้หมากใหญ่เนาะถ้าเฮาบ่ตัดแต่งกิ่งหรือว่าบ่โน้มกิ่งเพิ่นลงเนาะเพิ่นก็จะเป็นไปเป็นหมากอยู่ทางปลายเนาะอันนี้ที่สำคัญมันต้องได้โน้มเพิ่นลงหรือว่าตัดแต่งกิ่งใหม่เรื่อยๆเนาะสำหรับบักมอน บักมอนนี่กินสบายเนาะสะดวกสบายมันมีวิตามิน เอ วิตามิน ซี สูงเนาะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระบำรุงสายตาเนาะบำรุงเลือด ลดไขมันในเส้นเลือดเนาะแล้วก็ช่วยระบายอีกเนาะ ปลูกง่ายเนาะปลูกเป็นไม้ประดับหรือว่าจะปลูกไว้กินหมากก็ได้ก็ดีคือกันเนาะ อันเดียวแม่เสริมจะมาแชร์ประสบการณ์ในการซ้ำเนาะทุกคนก็เฮ็ดได้อยู่แล้วเนาะอันการซ้ำกิ่งบักมอนนี่หลายคนเพิ่นก็โอ๊ยสบายบ่ต้องมาเว้าก็ได้เนาะอันนี้ อันนี้แม่เสริมจะ เอาเอาสำหรับมือใหม่ซะเนาะเพราะว่าเป็นแนวใดเขาก็ตัด ตัดแต่งกิ่งเพิ่นอยู่แล้วเนาะสิตัดทิ่มหรือว่าผู้ใดบ่มีก็ไปเอางาไปของานำหมู่ครูมาเนาะ จะเอางาที่พอดีเป็นสีน้ำตาลนี่เนาะแล้วก็จะมาตัดอยู่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรเนาะตัดเป็นท่อนเป็นท่อน ใบเล็ดเด็ดทิ่มมันเลยก็ได้เนาะบ่จำเป็นต้องเอาไว้ก็ได้อันนี้ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแล้วก็ เราจะมาซ้ำเลยเนาะโดยบ่ต้องใส่น้ำยาเร่งฮากก็ได้เด้อถ้าผู้ใดมีก็ใส่บ่บ่มีก็บ่ใส่เนาะเราจะใส่ทางด้านที่ว่ามันมียอดซี่ขึ้นนี่เนาะ เป็นทางด้านเทิงเนาะเราก็จะปักลงบอกง่ายๆเลยเนาะปักลงใส่ถุงธรรมดาหรือว่าปักลงดินเลยก็ได้เนาะ แล้วก็หดน้ำ ก็สังเกตว่าคันมันดินซุ่มกับหดน้ำมื้อละเทื่อก็พอแล้วเนาะบ่จำเป็นต้องหดหลาย เราก็ปักลงตัดเป็นท่อนอยากตัดท่อนประมาณคืบก็ได้เนาะหรือว่าปกติแม่เสริมก็จะอยู่ประมาณยี่สิบเซนติเมตรเนาะหลังจากนั้นเนาะซ้ำกับบดนเนาะมันทิศปลายสองอาทิตย์มันก็จะเริ่มแตกยอดมาแบบนี้เนาะ เวลาหมักมอนมันแตกยอดมาเนาะเพิ่นจะมีหมากออกมาพร้อมเนาะแต่ว่าหมากตัวนี้จะบ่ใหญ่ปานใดเนาะเพราะว่าเพิ่นจะไปเลี้ยงยอดและเฮ็ดให้ หมากเพิ่นน้อย ตัวนี้ซ้ำบ่ดนเนาะบึดเดียวกับมันก็แตกเนาะโดยบ่ต้องใส่น้ำยาเร่งฮากถ้าอยากใส่เนาะก็ใส่ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบก็พอแล้วเนาะแช่ไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็มาซ้ำได้เลยเราซ้ำไว้หม่องห่มเนาะ อันนี้ผู้ใดก็เฮ็ดได้เด้อหมักมอนอย่างง่ายๆถ้า แล้วมื้อหน้าแม่เสริมจะมาอัปเดตเนาะว่าเบี้ยบักมอนที่เราซ้ำไว้ให้เป็นจังไดแล้วเนาะขอบใจหลายที่รับชมคลิปวิดีโอของมีโฮมฟาร์มแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไป